สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก็มาพบกับคุณครูพิชญ์กานต์แก่นจักรนะคะ หรือจะเรียกว่าคุณครูผักบุ้งก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ เอาละค่ะนักเรียนแต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องมีเลยนั่นก็คือหนังสือวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ และคุณครูนะคะ ก็ได้แจกให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนได้รับหนังสือเรียนแล้วใช่ไหมคะอ่ะถ้าได้แล้วหยิบวิชาสังคมขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ซึ่งตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นในสาระประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาประวัติศาสตร์ก็จะอยู่ในหนังสือสังคมศึกษา เราจะใช้เล่มเดียวกันนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องรักษาให้ดีๆนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด เรื่องการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะเอาละค่ะ นักเรียนถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูก็จะขอให้นักเรียนใช้สมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองนะคะ หนึ่งเล่ม ได้มาแล้วเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ ครูผู้สอน คุณครูพิชญ์กานต์แก่นจักรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหากันในวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะถามนักเรียนทุกคนค่ะ ว่านักเรียนทราบหรือไม่นะคะว่าประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเอง เป็นมาอย่างไร อืม นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าท้องถิ่นของนักเรียนมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะ เอ๊ะ แล้วตอนนี้นักเรียนกำลังอยู่ท้องถิ่นไหนคะท้องถิ่นก็คือที่มีหลายๆชุมชนหลายๆคนอาศัยอยู่ร่วมกันมีวัฒนธรรมแบบเดียวกันคล้ายคลึงกันใช้ภาษาเหมือนๆกันนะคะ ณ ที่ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เอาละค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของเราจังหวัดสมุทรปราการเนี้ยเป็นอย่างไร อืม ฝากไว้ให้คิดนะคะ คำถามที่สองค่ะ เอ แล้วเราจะทำยังไงคะ ที่จะได้ทราบประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นตนเอง หรือเราจะได้ทราบประวัติจังหวัดสมุทรปราการแล้วต้องทำยังไงบ้าง เอาละค่ะ นักเรียนเดี๋ยวไว้ค่อยตอบครูนะคะ และสุดท้ายจากที่ครูถามมาสองคำถามเนี่ย นักเรียนต้องการทราบประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นตนเองหรือไม่ เราเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะ เรามาอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ประวัติความเป็นมาของจังหวัดเราเป็นอย่างไร มีต้นกำเนิด มีประวัติศาสตร์เมื่อ หนึ่งร้อย สองร้อย ปีที่แล้วเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมามาทราบถึงวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นสมุทรปราการของเรานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่จะให้นักเรียนดูนี่เลยค่ะ รูปภาพที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าคือรูปภาพอะไร อืม หลายๆคนก็คุ้นๆใช่ไหมคะ เอ๊ะ หรือเคยเห็น หรือเคยไป ใครตอบได้บ้างคะว่ารูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนี้คือรูปภาพสถานที่ที่สำคัญ อ่ะ ใบ้ให้เขาเป็นสถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่ง หรือสำคัญที่สุดเลยนะคะ ของท้องถิ่นของเรา ตอบได้ไหมคะนักเรียน ใครตอบได้เก่งมากๆค่ะ อันนี้ก็คือพระสมุทรเจดีย์นะคะ หรือที่นักเรียนอาจจะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจดีย์กลางน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งพระสมุทรเจดีย์นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญ บุคคลสำคัญของจังหวัดสมุทรปราการมากขึ้นในบทถัดไปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นของเราว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมีการสำรวจท้องถิ่นของตนเองค่ะ ลำดับที่สอง พอสำรวจท้องถิ่นแล้วนะคะ เราก็ต้องศึกษาหนังสือหรือเอกสารต่างๆค่ะ หลังจากได้หนังสือศึกษาเอกสารแล้วนะคะ เราก็จะมีการสอบถามและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้วย และขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็จะมีการบันทึกและรวบรวมข้อมูลที่เราหามาได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ห้าก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เราหามาสืบค้นมาได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนสำหรับขั้นตอนแรกนะคะสำรวจความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเองนะคะเราจะสำรวจอะไรบ้างคะเราก็ต้องสำรวจสถานที่สำคัญสิ่งของสำคัญวัตถุสำคัญใช่ไหมคะหรือบุคคลสำคัญนะคะ ว่า พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรหรือจะอาจจะเป็นสภาพภูมิศาสตร์ของท้องถิ่นของเราว่าเป็นอย่างไรนะคะเราก็ต้องรู้บริบทของท้องถิ่นของเราก่อนก่อนที่เราจะ ดำเนินการสืบค้นในขั้นต่อไปอันนี้นะคะก็คือสำรวจท้องถิ่นของตนเองนะคะ ต่อไปขั้นที่สองนะคะเมื่อนักเรียนสำรวจเรียบร้อยแล้วเรารู้แล้วว่าเราอยู่ท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการของเราแล้วเราจะต้อง ศึกษาข้อมูลอย่างไรนะคะดัง ข้อที่สองนะคะนักเรียนก็ต้องศึกษาจากหนังสือหรือเอกสารต่างๆนะคะซึ่ง การจะศึกษาหนังสือหรือเอกสารต่างๆเนี่ยเราจะไปสืบค้นจากไหนได้บ้างคะ ก็ห้องสมุดศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดหน่วยงานต่างๆศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วน เทศบาลต่างๆนะคะที่เขามีเอกสารแจกเกี่ยวกับประวัติจังหวัดของเรานะคะหรือปัจจุบันนี้นะคะเราก็ได้ยุคสมัยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากอะไรได้บ้างคะง่ายมากๆเลย อินเทอร์เน็ตใช่ค่ะแค่เข้าไปนะคะ search ใน เว็บไซต์ที่เป็นเว็บสำหรับค้นหาไม่ว่าจะเป็น Yahoo Google Wikipedia นะคะนักเรียนก็พิมพ์เข้าไปประวัติจังหวัดประวัติจังหวัดสมุทรปราการเพียงเท่านี้ก็จะได้ข้อมูลนะคะแต่ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะเป็นข้อมูลได้มาเร็วก็จริงแต่นักเรียนจะต้องมีการกลั่นกรองข้อมูลนะคะดังนั้น ขั้นที่สามก็เลยเป็นขั้นสอบถามและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งการสอบถามแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะก็จะต้องสอบถามจากผู้มีความรู้ใช่ไหมคะเช่นคุณครูคุณพ่อคุณแม่ปราชญ์ชาวบ้านญาติผู้ใหญ่นะคะที่เขามีความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่นเราก็จะได้ข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เราไปหามานะคะเอ๊ะถูกต้องหรือไม่อย่างไรและนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนกับ คุณครูหรือกับผู้ที่สนใจเรื่องราวเดียวกันว่าเราได้ข้อมูลนี้มาประวัติของเราเป็นแบบนี้คุณคิดเห็นว่าอย่างไรเธอคิดเห็นตรงกับเราไหมนะคะ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีความรู้ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ฝึกการวิเคราะห์ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะ ต่อไปนะคะขั้นที่สี่เป็นขั้นของการบันทึกและเรียบเรียงข้อมูลนะคะ ซึ่ง ขั้นนี้นะคะก็จะเป็นการบันทึกความรู้ที่เราได้มานะคะ แล้วก็สังเคราะห์วิเคราะห์ให้เกิดข้อเท็จจริงชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นสุดท้ายนั่นก็คือ การนำเสนอค่ะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลนี้นะคะก็ จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ที่เราได้ค้นหาสืบค้นสอบถามแลกเปลี่ยนมาแล้ว เราก็จะมานำเสนอข้อมูลนะคะ อาจจะจัดทำเป็นรายงาน ป้ายนิเทศ หรือการ สร้างเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ความรู้สิ่งที่เราหามาได้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ วิธีการสืบค้น ความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ จากหนังสือเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายวิชาประวัติศาสตร์ของคุณครูพิชการนะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ